แล้วเฮียคิดเห็นยังไงกับนักเรียนนักเลงที่มันชอบตีกันอะไรเงี้ยเฮียคิดยังไงกับเรื่องนี้
โอ้โหเรื่องนี้ชอบเลยบอกตรง
ยังไงเฮีย
นักเรียนนักเลงนี่ชอบเลยที่นี่ไม่มีตีกันใช่ไหม พี่โน้ตเด็กเมืองชลตอนนั้นพี่โน้ตเรียนอาชีวะต้องบอกตรงๆไม่เคยรู้เรื่องการเป็นนักเลงเลย แต่พอเข้าไปรุ่นพี่เขาเป็นก็เลยก็ต้องเป็นเขาบอกว่าเฮ้ยเราต้องดูแลพ่อวิษณุของเราอ่ะ พ่อวิษณุของเรา ก็ได้ก็ได้พ่อวิษณุของเราก็ได้ก็ถือเสื้อช็อปแล้วก็พ่นด่ากันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ได้เราก็เป็นจิ๊กโก๋เพราะดูแล้วมันก็เท่ดี ทีนี้เราก็ลอกเขาไงตอนเด็กๆตอนนั้นอายุประมาณ จะยี่สิบอะ แล้วก็อ๋อจิ๊กโก๋ก็ทำกันยังไงแล้วก็ทำตามนั้นแหละ อย่าเดินให้มันปกติเดินให้เหมือนคนมีหินอยู่ในรองเท้า เนอะ เสร็จแล้วเราก็เติมหน่อยไหลเราไหลเราไหลเราต้องห่อนิดหน่อยไหลเราห่อนิดหน่อยเราหนาว สายตาที่เรามองผู้คนก็อย่าไปอ่อนโยนมากก็แบบ ก็คือแบบ มึงเป็นใครพวกมึงเป็นใครมึงอยู่ดาวดวงเดียวกับกูหรือเปล่า พี่โน้ตมาหายเป็นจิ๊กโก๋ตอนที่พี่โน้ตไปเที่ยวเสม็ดไปที่เสม็ดหาดทรายแก้วจำได้เลย แล้วก็ไปกับเพื่อนสองคนมีไอ้อึงไอ้รัตแล้วก็มีผู้หญิงชื่อวิไล วิไลนี่แหละชอบเขาอยู่ ชวนกันไป สามคนรวมพี่โน้ตเป็นสี่พักที่หาดทรายแก้ว แล้วก็ จำได้เลยตอนนั้นมันกลางคืน
ครับ
อ่าอยู่ในร้านอาหารตามสั่งกลางคืน แล้วพี่โน้ตก็ปล่อยมุกกับเพื่อนๆนึกออกมาแล้วพี่โน้ตก็เผลอพูดไปประโยคนึงเฮ้ยกลัวแม่งเด็กซิ่งอิงธรรมะโว้ยซาด เด็กซิ่งธรรมะ มีโต๊ะข้างๆนั่งอยู่ห้าคน ไม่รู้ใครไม่ได้มองอ่ะมันมืดๆอ่ะนึกออกป่ะเขาก็หัวเราะอย่างเงี้ยแหละแล้วหัวเราะแล้วก็พูดตามเราเฮ้อเด็กซิ่งอิงธรรมะ นี่มันพูดอย่างนี้ปุ๊บเรารู้สึกเอ้ย เสียหน้า
อืม
รู้สึกเขามาหยามเหยียด รู้สึกเลยว่าเฮ้ยอันนี้แม่งมึงแบบ มึงดูหมิ่นศักดิ์ศรี
อืม
พี่โน้ตก็เลยหยิบขวดเบียร์บนโต๊ะ
โอ้โห
ที่เพื่อนๆกินตัวเองไม่กินเบียร์ด้วยนะ
ครับ
<laughs> ตัวเองไม่กินเบียร์หยิบขวดเบียร์มารู้สึกแบบเฮ้ยมีผู้หญิงเห็นแล้วเดี๋ยวเราเสียศักดิ์ศรีเราต้องโชว์หน่อยนึงหยิบขวดมาตีกับ
<laughs>
ก้อนหิน
ครับเฮีย
ที่อยู่ตรงนั้นเป็นขวดหินตีแป้งให้เป็นขวดฉลามตีปากฉลามอ่ะ
ครับ
แป้งคือดูในหนังมาตีไปปุ๊บมันจะเป็นเสี้ยวๆฉลามฉลามตีแป้งตัวขวดหายหมดเหลือแต่คอขวด
โธ่
แล้ว
เฮีย
ดูดูแบบไม่ฉลามเลย
<laughs>
เป็นปากปากกระโห้เล็กๆ จะไปทิ่มใครยังไม่เจ็บเลย แต่เสียงมันได้เสียงมันได้แบบแป้งปุ๊บแป้งเฮ้ยแม่งลุกขึ้นเลยวืบขึ้นมาลุกขึ้นมาปุ๊บเอ้ยเอ้ยยังไงยังไงตอนนั้นไม่มีประโยคพูดเราก็แบบก็ต้องจิ๊กโก๋ไงตอนจิ๊กโก๋ก็ยืนแบบ
ครับ
เฮ้ยไง ฮะ ไง ไง พูดพูดได้แค่นี้เพราะไม่มีประโยชน์จะพูดไง ไงแม่งลุกขึ้นยืนทั้งหมดเลยแล้วมันก็แบบมันก็เดินไปแบบ ได้ อ่ะจิ๊กโก๋เขาจะพูดประมาณนี้ได้ ได้แล้วเขาค่อยๆล่าถอยไป
ครับ
หายไปในความมืดอุ๊ยเราดูฮีโร่เลยวิไลนี่มองเราจะแบบฮีโร่เลยเพื่อนๆแบบโหดมนายได้มาก ได้แน่มากปั๊บเจ้าของร้านมาเลยเจ้าของร้านมาเฮ้ยน้องอะไรครับแซวอะไรอย่างเงี้ยครับเด็กซิ่งธรรมะอะไรผมก็ไม่รู้ป้องกันตัวอะไรเงี้ยเฮ้ยพอพอไม่ตีกันนี่ฮะไม่ตีกันนะครับพอพองั้นเลิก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 คิดตังไปอ้าวคิดตังเราต้องออกไปเฮียก็เดินไปล้างมือตรงห้องน้ำแต่จริงใจไม่ได้ไปล้างมือเฮียไปมองว่ามันเดินไปไหน
โอ้
ไปมอง เฮียก็ไปมืดๆอุ๊ย อุ๊ย แม่งเดินไปทางนั้น พวกเนี้ยเป็นเหมือนนักศึกษามาเที่ยวกันเป็นหมู่คณะ
ครับ
เดินแอบตามไป ตามเข้าไปในดงกล้วยข้างหลังถดเข้าไปบังต้นไม้ไป มันเช่ากันเป็นเวิ้งเลย เป็น community มาเป็นหมู่บ้านนึกออกปะ
โอ้โห
เวลาเหมือนทั้งคณะมาด้วยกันน่ะเหมือนมาแบบมามาด้วยกันน่ะยุคนู้นน่ะมีกีตงกีตาร์หลายวงปงเป้งปงเป้งโอ้ยโอ้ยตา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 ยนี่มันทั้งทั้งเผ่าเลยเหรอเนี่ย
ครับ
คนลุกวีบเลยวีบเลยชีบหายเนี่ยแล้วก็ได้ยินเสียงนั้นมันโกนไอ้สัตว์พี่แม่งเมื่อกี้ไอ้เหี้ยตัวนึงแม่งเปรี้ยวแม่งพูดเรื่องเราใจนี่เต้น ชีบหายแต่กูอยู่ตรงนี้กูไม่เหลือรีบกลับเลยรีบกลับไปปั๊บก็ค้างแล้วไงเนื้อมา ลุ่งขึ้นก็กลับ
ครับ
เรือมาประมาณถ้าจำไม่ผิดแถวแถวเก้าโมง แต่รู้อยู่ว่าเมื่อคืนเราไปทำอะไรมาแต่ก็มันก็จางไปแล้วนึกออกป่ะก็คงคิดว่าเมาเมาจบกันเดินเดินไปปุ๊บเพื่อนสามคนเดินตามมาด้วยเก็บหอยคุยนู่นคุยนี่ เงยหน้าไปปึ้ง โอ้โหเคยเห็นหนังอาร์มาเกดอนไหม อาร์มาเกดอนที่เขาเดินมาเป็น slow slow อะ
โอ้โห
ลากไม้มาด้วย
โอ้โห
มาประมาณห้าสิบ
ห้าสิบ
ฮะเขามากันเป็นทั้งคณะเขาไงเหมือนคณะช่างกลเขามาเลี้ยงกันไงเดินมาแล้วเดินมาอยู่ในระยะพี่นะประมาณแปดสิบเมตรเดินมาละแปดสิบเมตรค่อยๆล่นมาเรื่อยๆหกสิบ
โอ้โห
ห้าสิบปุ๊บเพื่อนไอ้ไอ้เฮ้ยเฮียแม่งมาหาเราแน่ๆ ดมเดี๋ยวเราไปหาไม้ก่อน ไอ้อึ่งไปขึ้นไปหาไม้วิ่งขึ้นไปมันมีหาดใช่ไหมแล้วก็มีต้นไม้แล้วก็มีบ้านพักอึ่งวิ่งไปหาไม้ไอ้รัดวิ่งไปหาไม้วิไลมาหลบนี่ก่อนวิไลมาหลบนี่ก่อนวิไลขึ้นไปสามคนเห็นเลยวิ่งตุ๊ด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 หายไป
เหลือเฮียคนเดียว
ถ้าเพลงจะขึ้นตอนนั้นต้องเป็นเพลงพงศิษฐ์ เคยเหงากันบ้างไหม กูยืนอยู่คนเดียวเลย
โอ้โห
มาลากไม้มาเป็นฝูงโอ้โหเข้าใกล้มาจนถึงระยะลำโพงเนี่ย จริงๆมันด่ามาตั้งแต่ไกลแล้วสัตว์นั่นไหนบ้าเฮี้ยแม่งแม่งมึงเลยเฮี้ยเดี๋ยวกูบ้าเลยมึงนึกภาพแจ๊สชวนชื่น แจ๊สชวนชื่นมาไงไอ้สัตว์ไอ้เฮี้ยนี่แม่งแม่งเรามันเดินล้อมเดินล้อมล้อมพี่โน้ตอยู่คนเดียว มันถือไม้ถือนู่นถือเหล็กถือเศษอะไรก็ไม่รู้มากูถืออะไร ขวดหอย ขวดหอยเล็กๆปลาดาวเล็กๆเศษรองเท้าแตะแบบเอาไปทำอาร์ตอะไรอย่างงี้ นี่ไงไอ้เฮี้ยนี่ไงมันเหมือนไอ้พี่ถามว่าไอ้ตัวนี้ใช่ป่ะไอ้เฮี้ยนี่เลยเฮี้ยนี่เลยเด็กซิ่งนะมะ ดีมันมันเราเปิดเปิดเลยดิแม่มันทำมันทำแบบมันจะดีเนื้อกูก็ ก็เอ็นหน้ารับตีนแต่แล้วก็ อีกคนก็เงื้อมา โชคดีมันมีตัวใหญ่เป็นรุ่นพี่น่าจะเป็นรุ่นพี่อ่ะเป็นประธานรุ่นแบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิ่งมีคนดึงอ่ะ มันจะยิ่งดีด
อ๋อ
วิ่งไปห้ามนะเอ้ย โอ้ยกูนี่สภาพเหมือนแบบ ลูกกวางที่เพิ่งเกิด เพิ่งเกิดมายังทรงตัวไม่ได้อยู่ท่ามกลางฝูงหมาป่าไฮยีน่าไม่น่าจะรอดน่าจะตายตรงนั้นนะตายแน่ๆล่ะ
โอ้โห
มันมีหัวหน้านึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงเดี๋ยวไอ้เหี้ยพวกมึงหยุดก่อนได้ป่าวะฮะ แล้วมันก็เดินมาไง ไงไง ไง ฮะเก๋าเหรอฮะ ฮะเด็กซิ่งอิงธรรมะเหรอฮะมึงอะ มึงอะไอ้เหี้ยแล้วก็ด่ากูด่ากูด่าโอ้ยคำหยาบด่าปะโอ้โหตอนมันด่านี่คือ โอ้ยมึงโอ้ยมึงโอ้ยโอ้โหมีใช้ไปจนตายเลยมีใช้ไปจนตายเลยเสร็จแล้วมันก็จบด้วยประโยคว่ามึงอย่าให้กูเจออีกถ้ากูเจอมึงอีกที นะโอ้ยกูไม่รู้ที่ที่มันลาดลาดลงไปเพราะน้ำทะเลมันซัดหรือเปล่า มันน้ำทะเลมันซัดหรือเปล่าหรือเป็นเยี่ยวกูเองเนี่ย ยืนอยู่เงี้ย หันมองไปยังเพื่อนเพื่อนยังหาไม้อยู่
หาไม้อยู่อ๋อเพื่อนยังหาไม้อยู่
ครับ หาไม้เป็นไม้พยุงไม้หายากก็ต้องไปขอทำเรื่องกับทางราชการก่อนว่าขอตัดกิ่งไม้พยุงนะครับขอเจ้าของบ้านเอาไม้ติดตะปูอันนี้ไม่รู้จะไว้สร้างบ้านหรือเปล่าหายหมดเลยแจ๊สชวนชื่นนี้ยังมีแบบ
<laughs>
สักหน่อยไหมสักหน่อยไหม แต่แม่งก็เดินไป ศักดิ์ศรี เกียรติยศความเป็นจิ๊กโก๋อะไรคือที่คิดขึ้นมาเองอะหายหายหมดเลยกูไม่ได้มีความเจ๋งอะไรเลยกูไม่เหลืออะไรเลยโอเคกลับบ้านนะกลับเพราะรอเรือเที่ยวนี้พอดี
ครับ
รอประมาณสิบห้านาทีห้านาทีสุดท้ายเขากลับเหมือนกัน
แก๊งห้าสิบคน
ขึ้นมาหมดเลย
ว้า
ขึ้นมาหมดเลย
โอ้โห
ขึ้นมาแล้วไล่กูไปหลังเรือไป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 นั่งตากแดดอยู่มันจะมีเครื่องปุ๊บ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 เนื้อก็นั่งตรงนั้นแดดก็อัดหน้าไปนั่งอยู่กระเป๋าเงียบๆสภาพนี้ไม่เหลือเลยไม่เหลือเลยเหมือนขยะเปียกที่หายใจได้แค่นั้นเอง คือแม่งนั่งตากแดดไปชั่วโมงนึงลงท่าเรือกูกูต้องรอเขาลงหมดก่อนนึกออกปะลงหมดก่อนปั๊บกูค่อยๆจ่อยๆไปจ่อยๆจ่อยๆผมก็ขึ้นรถแล้วผมก็ไปนั่ง แล้วผมก็เกิดการเรียนรู้อย่างยิ่งใหญ่ อืมว่าเฮ้ย เชี่ยจิ๊กโก๋เลยที่มึงทำนี่คือมึงทำตามคนอื่นมึงไม่ได้เป็นตัวนั้นจริงๆมึงดัดจริตและนี่คือโลกกำลังสอนมึงว่ามึงไม่ได้เจ๋งอย่างที่มึงคิดเลย
อืม
รถกำลังจะออก เขากลับรถคันเดียวกัน
โอ้โห
อยากจะให้เรื่องนี้แม่งเป็นเรื่องแต่งเหลือเกินแต่เสือกเป็นเรื่องจริง
โอ้โห
ขึ้นมาทั้งหมดเลยแน่นพืชกูสภาพเดิมเลย จากนี่ไปเมืองชนอีกกี่ชั่วโมงอ่ะมึงคิดเอาเองแล้วกันนะ
มีสามสี่สามครับ
ระยองอ่ะมีสามสี่โอ้โหแม่ง โดนเหยียดเหมือนหมานั่งไม่เหลืออะไรเลย
อือหือ
พอลงรถได้เนี่ยปุ๊บแบบ หน้ายังไม่กล้าเงยขึ้นไปดูเลยวันนั้นเพื่อนฝูงก็แยกย้ายกลับไปวิลงวิไลไม่ต้องพูดถึง กลับบ้านในสภาพแบบยับเยินยับเยินมากแล้วก็เลิกเป็นจิ๊กโก๋ตั้งแต่วันนั้น หลังจากนั้นเป็นคนไม่สู้คนเลย
อืม
ไม่สู้คนไม่สู้คนคือสมมติน้องๆเนี่ยหรืออาจารย์วศินจะขับรถกระบะชนผมไปชนผมจะไม่โกรธอาจารย์อะไรผมไม่มีปัญหาผมไม่สู้ใครละทุกวันนี้คือถ้าวันนี้อยากจะฝากถึงกลุ่ม นักเรียนไทยะกลุ่มนั้นห้าสิบคนได้นะ
ครับ
คือวันนี้ผมโตแล้วมีอายุละผมเรียนรู้ละผมก็พอมี เอ่อ พอมี ความสำนึกอยู่บ้างอะไรเงี้ย
ครับพี่
ถ้าเจอได้ผมก็อยากจะพูดเขาตรงๆนะสมมุติก็ฟังอยู่อะไรเงี้ย
ครับ พี่จะพูดว่าอะไรฮะ
พ่องตายสัตว์ สัตว์ให้กูเจอมึงในสัตว์ แม่
แหม่
กูแบกมาตั้งหลายสิบปีเลยสัตว์ หนักอ่ะ